ต้อง จุลวุฒิ เซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแฟนแต่งงาน ผู้จัดละครต้อง จุลวุฒิ ชลลัมพี ลูกชายแม่หนูสวงสุดาชลลัมพี ผู้จัดใหญ่ของช่อง 3 ที่ต้อง จุลวุฒิได้ตรวจพบเส้นเลือดหัวใจตีบ และได้ทำการรักษาตัวบอลลูนอย่างเร่งด่วนจนหายดี และล่าสุดต้อง จุลวุฒิได้ควงแฟนสาวไปเที่ยวที่ประเทศไอซ์แลนด์ และทำเซอร์ไพรส์แฟนสาวด้วยการคุกเข่าขอแต่งงาน โดยต้องนั้นได้โพสต์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมได้เขียนข้อความว่า วันที่ไม่คิดว่าจะมี ขอบคุณที่ดูแลกันมาตั้งแต่แรก สัญญาว่าจะดูแลจูนให้ดีที่สุด ด้านคุณแม่เองก็ได้โพสต์ภาพลูกชาย คุกเข่าขอแฟนสาวแต่งงาน ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวเช่นกัน และยินดีต้อนรับลูกสะใภ้ที่น่ารักเข้าสู่ครอบครัวชลลัมพีค่ะ หลังจากที่คุณแม่โพสต์ไปนั้น บรรดาเพื่อนๆและแฟนคลับต่างเข้ามาร่วมแสดงความยินดีด้วย